สวัสดีค่ะพบกับช่องสองคนGamerใบข้าวใบบัวนะคะ วันนี้นะคะเกม Avatar World ของเรานะคะได้อัปเดตแล้ว กดเข้าไปกันเลย ไม่ลืม อันนี้คือการอัปเดตนะคะ สามารถเข้าไปใน รถไฟใต้ดินได้นะคะ วันนี้เราพามาหาความลับกันเนาะ อืม อัปเดตเลยค่ะ
กดเข้าไปกันเลยเชื่อ เข้ามาในเกมแล้วนะคะทุกคน โอเค วิว ชึบ มานะคะ มาดูข้างในกันดีกว่าเนาะ ชึบ กดเข้าไปเลยโอ้ทุกคน ข้างในก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูเกี่ยวกับไม้เท้าอันนี้ บางคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ โอเคเดี๋ยวเอาตัวละครออกมาก่อนนะคะ อุ้ยคนนี้ถือของอยู่ โอเค วันนี้นะคะฉันจะพา มาหาความลับกันเลยนะคะ อันดับแรกนะทุกคนก็จะเป็นสิ่งนี้เลย ให้เรากดไปที่ไม้เท้านะคะ นี่มันจะกลายเป็นเก้าอี้ค่ะ คือเก้าอี้ก็สามารถแบบว่ากดไปอี สามารถนั่งได้ด้วยนะคะ นี่จะมีท่าทาง คุย นั่งเฉยๆ แบบนี้เลย แล้วก็สามารถ ตู้กดเงินนะคะ ตู้กดเงิน นี่เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มปุ่มกดนะคะ ให้เรานะคะ กดตรงนี้ นี่ตรงนี้ กดนะคะ กด นี้รถไฟก็จะมาแล้ว โอเค เราได้เวลาเข้าไปนะคะ กดที่ปุ่มเขียวตรงนี้เลยนะคะ ชึบ กดที่ปุ่มเขียวตรงนี้ ที่เราชี้ไว้นะคะ กดเข้าไป นี่เราก็จะเข้าไปในตัวของรถไฟแล้ว โห ทุกคน ข้างในนี้แบบ กว้างมากเลยอ่ะ หืม โอเค เอ๊ะ ว่าแต่ น่าจะมีความลับในนี้น่าจะเยอะมากๆเลยนะคะ เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้มาก่อนเลย แต่ว่าอันดับแรกนะคะ คือตรงนี้ ซึ่งเราจะมาพาหาความลับตรง นี้กันเลยนะคะ พี่สาวคะ พี่สาวช่วยลุกหน่อยได้ไหมคะ เอ่อ ก็ได้นะจ๊ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะทุกคน ข้างล่างนะตรงนี้ มีท่าทางเพิ่มมาใหม่นะคะ ท่าแรก โอ้ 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 อืม อืม แล้วท่าอะไรเนี่ย เสียงดังเกินไปแล้ว เมื่อไหร่รถไฟจะออกสักทีนะ อืม โอเคจ้า เดี๋ยวพี่ลุกเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน อึ๊บ แล้วก็ อัน ตอนแรกพี่เขานั่งใช่ไหม แล้วก็กดไปที่เก้าอี้นะคะ นี่ทุกคน ข้างล่างมันจะมีรหัสอยู่ตรงนี้เลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อู้ มีแอนิเมชันด้วยทุกคน โอเค ตรงนี้จะเป็น O X O X X X O X O O แล้วถ้าเรา เอ่อ ถือไว้ ถ้าวางไว้ตรงนี้ ถ้าไม่ได้อยู่ในมือมันจะเป็นรูปตัว X งั้นเราวางไว้ก่อนละกัน X X น่าจะเป็นเกี่ยวกับที่นั่งหรือเปล่า X X X ชึบ O ฮะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว อืม X X ดูเหมือนจะไม่ใช่ แล้วถ้าเป็น X คือ X คือเราไม่พับลงนะ เราเอา O พับลงล่ะ O แล้วก็ คือเราจะไม่เอา X พับลงนะคะ พับขึ้นนะ คือ X พับขึ้นเราจะไม่เอา เราจะเอา O พับขึ้นบ้าง โอเค แล้วก็ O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  ได้หรือเปล่า ฮะ อืม หรือว่า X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  นี่ไงทุกคน ได้แล้ว คือเราจะกดอันที่ เราจะกดอัน X นะคะ X ในกระดาษเนี่ย คือขึ้นเนาะ เราได้เป็นอะไรเนี่ย พี่สาวนั่งได้เลยค่ะ โอเค ทิ้งขยะได้เลย ชึบ กล้องถ่ายรูปเหรอ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นรูปขาวดำล่ะเนี่ย ลองถ่ายดูสิ ชึบ ลองถ่ายเลย นี่ แต่มันเป็นรูปขาวดำนะทุกคน โอเค เก็บเข้าไป เหมือนเดิม ชึบ อ้าว ได้ ใส่เข้าไปสิ นี่ไง โอเค เอ๊ะ ข้างล่างตรงนี้ดูเหมือนว่ามันจะล็อกอยู่นะ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะทำยังไง เอ๊ะ ทุกคนตรงนี้มีสวิตช์ด้วยอะ เราลองเปิดสวิตช์ดูไหม ฮะ เขามาพร้อมกับอะไรอะทุกคน เขามาพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือ ข้างในก็จะมีไขควงกุญแจ เราลองเอากุญแจไปเปิดดูนะทุกคน สวัสดีจ้า ตามฉันมา อืม เธอพาฉันออกมาทำไมมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า คือหนูขอกุญแจพี่คุณลุงหน่อยนะคะ ค่ะ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรเนี่ย งั้นเราลองมาใช้ดูดีกว่า โอ๊ะ ดูเหมือนว่าฉันกำลังหานี่อยู่ ฉันจะลองใช้ดู ฉันจะสร้างรถไฟให้เธอเองนะ นี่ ฉันจะสร้างให้แบบทั้งหมดเลย ชึบชึบ ชึบ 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 อันนี้ แล้วก็ อันสุดท้ายแล้วนะ เรียบร้อย อืม แล้วก็เก็บเข้าไป ถ้าอยากเล่นฉันเมื่อไหร่ก็บอกมานะ แล้วฉันจะกลับยังไงอะ โอเค น่าจะใช่ เอ๊ะ เขาประดิษฐ์รถไฟให้งั้นเหรอ เนี่ยเหรอรถไฟ งั้นลองเอามาเล่นดูสิ โอ้ โอ้ รถไฟ นี่เหรอรถไฟเนี่ย อุ๊ยอันนี้น่ารัก เล่นให้หมดเลย นี่ เหมาะสำหรับเด็กๆสุดๆเลย สำหรับเด็กผู้ชายนะ สวัสดีจ้าหนูน้อยอยากได้อยากได้รถไฟไหมจ๊ะ ต่อให้มันเหมาะสำหรับผู้ชายแต่ว่า เอ๊ะ มันเป็น รถไฟช้างซะด้วย ขออันอันหนึ่งอันค่ะพี่ ว้าว เอาไหมจ๊ะหนูน้อย อ๋ออ๋อผมชอบมากเลยครับ ขอหนึ่งอันครับพี่ งิมไปนั่งเล่นดีกว่า โอ้หนูน้อยฉันขอด้วยได้ไหม ได้เลยค่ะพี่สำหรับพี่นะคะน่าจะเหมาะอันนี้นะคะเอาไปเลยค่ะ โอ้ขอบคุณมากเลย เหลือสองอัน ยึบงั้นฉันเก็บไว้ในนี้ละกันนะ อ่าดูเหมือนว่าจะเก็บไม่ได้งั้นฉันก็ จ้า อืมงั้นฉันไปนั่งดีกว่า โอ้ทุกคนดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีแผ่นหนังสือพิมพ์ด้วยเอ๊ะ ข้างหลังมัน มีรหัสลับอะไรหรือเปล่า อืมมันเป็น มันเป็นรูปสามเหลี่ยมโอเอิมวงกลมดาว เหมือนเราเห็นอะไรนี่ทุกคนเราเห็นตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้สามเหลี่ยมโอดาว ดาวโอ้ นี่คือโยโย่ทุกคน โยโย่อ่าอ่าฮะ อะโยโย่อ่ะเก็บเข้าไปนะโยโย่นะ ชิป ในกระเป๋าก็จะมีของเต็มไปหมดเลย ในนี้ก็มีของเก็บไว้ด้วยนะ มีหูฟังสีพาสเทลด้วยทุกคน หูฟังแล้วก็เก็บใส่เข้าไปที่เดิมเถอะ แล้วก็ความลับต่อไปน่าจะเป็นตรงนี้นะไฟทุกคน ทุกคนเห็นไฟข้างบนนี้ใช่ไหมนี่ ให้เราปิดทุกดวงเลย ลองปิดทุกดวงดู บางทีอาจจะมีความลับก็ได้ ปิดไฟทุกดวงก็ไม่แน่ใจนะทุกคนอาจจะมีความลับ เอ๊ะ ฮะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แกะดู หุยทุกคนผ้าปิดตา นี่รถไฟเลย อืม โอเคเลย นี่คือเก๋กู้มาก เก๋ที่สุดเลยเนี่ย เอ๋ทุกคน ตรงนี้ดูเหมือนว่ารอยกระจกมันจะเปื้อนนะ งั้นฉันว่าฉันลองไปที่ ร้านขายอาหารดีไหมนะ งั้นไปที่ร้านขายอาหารกันเถอะทุกคน อาจจะไป งั้นฉันไปที่ร้านนี้ดีกว่า ซื้อ กระดาษนี่ใช้ได้ไหมนะ ไปดีกว่า มาแล้วไม่แน่ใจว่ากระดาษอันนี้เช็ดได้หรือเปล่านะคะ โอ้ อันนี้ก็เช็ดได้ แล้วก็เราไม่ใช้แล้วก็ทิ้ง เงียบ เงียบ ทิ้งเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย อุ้ยทุกคน อันนี้เป็นเสื้อ นี่เป็นเสื้อรูปรถไฟ นี่ สวยมากเลยค่ะทุกคน มันเก๋มากเลย นี่ เราก็เก็บใส่ในนี้ด้วย ตอนนี้คือเรายังไม่ใช้นะคะ อืม ความลับต่อไปคืออะไรนะ เอ๊ะ คนรูปตรงนี้มันขยับได้ปะเฮ้ย ทุกคนมันสั่นอะ มันสั่นอะ แล้วเขากำลังเล่นอันไอ้นี่อยู่เหรอ งั้นเราไปหาตัวตลกกันดีกว่า เพราะว่าตัวตลกน่าจะมีนะทุกคน งั้นเราไป ที่สถานีรถไฟ อันแรกกันดีกว่า อู้ ตรงนี้มีถังดับเพลิงด้วย ปิ้ว เก็บเข้าไปเก็บเก็บโอ้ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว เย้ ถึงแล้วถึงแล้ว ชืบ อืม ตรงนี้มีหรือเปล่านะ โอ้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่นะเนี่ย พี่คะ จะหนู สวัสดี เอ้ย สวัสดีค่ะพี่ หนูจะต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะได้เจอตัวตลกอะค่ะ เอ่อ เธอต้อง เอ่อ ออกไปที่หน้าเกมนะ แล้วก็ เอ่อ กลับเข้ามาในที่นี่นะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ เอ ว่าแต่ฉันเปิดของขวัญก่อนดีกว่า มีของขวัญตรงนี้ ไปเปิดเลยดีกว่า ชืบนี่แหละคือเหตุผล ฉันได้ชุดนอนแมวไหมนะ โอ้ ดูเหมือนจะเป็นหมวกแมวไม่ใช่ชุดนอนแมวแฮะ โอเค งั้นฉันก็เก็บใส่เข้าไปในนี้แหละ โอเค เราก็ต้องออกมานะ ออกเลยตรงนี้ ชืบ แล้วก็กลับเข้าไป ชืบ ดูสิ จะเจอไหมนะ เอ ดูเหมือนจะไม่ใช่อีกแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่งั้นเราก็ต้องออกไปแล้วก็เข้าใหม่อีก ออกไปเลย ชืบแล้วก็กดเข้ามาใหม่ ชืบเอ๊ะทำไมยังเจอคนนี้อีกอะ ออก ออกแล้วก็บืนงั้นเราออกมาหน้าเกมเลยแล้วกัน แล้วก็เข้าไป กด จะเจอไหม ทำไมยังเจอคนเดิมอีกอ่ะเนี่ย เฮ้ย ต้องออกแล้วก็เข้าใหม่อีกแล้วเอ๊ะทำไมเจอบัตรอีกแล้วอ่ะ เกมบั๊กเหรอทำไม เราก็ใส่ไปแล้วนี่เออ ออก เออ แล้วก็รอเวลาอีกนิดนึงแล้วกัน ฮะทุกคนเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเย้ เจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีค่ะหนูขอยืมลูกบอลของพี่หน่อยได้ไหมคะ เอ๋ลูกบอลของฉันเหรอจ๊ะได้เลยจ้าอยากยืมไปเท่าไหร่ก็ยืมไปได้เลยนะจ๊ะเอาไปเลยจ้านี่จ้าขอบ เอ่อ ขอบคุณมากเลยนะคะ ชืบ เรียกรถไฟมาดีกว่า ชืบโอเคแล้วก็เข้าไป คลิปนี้จะนานหน่อยนะคะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าความลับเยอะมาก ถ้าความลับหาไม่หมดก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเล่นตรงนี้โอ้ออกมาแล้วทุกคน เป็นลูกบอล สีสี โอ้ เอาไปคืนคนตัวตลกดีกว่า ชืบ อ้าว คนนี้อีกแล้วเหรอ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ใบข้าวและพี่ใบบัวด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม ไปติดตามช่อง ใบบัวเกมกากด้วยนะคะทุกคน ช่วงนี้คนดูน้อยมากเลยขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะทุกคน